ตอนที่ 16 สายเลือดเดอลุก ดวงตาของไมร่าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงกล่ำ ดังถูกย้อมด้วยเลือดสดๆ ไม่ใช่แค่เพียงดวงตาเท่านั้น แต่เธอยังรู้สึกได้ว่าบางสิ่งบางอย่างในตัวเธอกำลังจะแปรเปลี่ยนไป และเธอรู้สึกดีกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มาก ฟารีดจ้องมองการเปลี่ยนแปลงของหญิงสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้าด้วยความทึ่ง
นี่สินะ คือพลังที่ถูกซ่อนเร้น พลังของสายเลือดเดอลุก
ทั้งคู่จ้องมองกันอย่างไม่วางตา ก่อนที่ฟารีดจะกระโจนเข้าหาไมร่าก่อน พร้อมกับไมร่าที่กระโจนเข้าหาฟารีดด้วยพลังของสายเลือดที่เต็มเปี่ยมเช่นกัน การต่อสู้ระหว่างแขกแวมไพร์และเหล่านักล่าแวมไพร์ได้ดำเนินการต่อสู้กันอย่างดุเดือด มีเหล่าแวมไพร์ที่ล้มตายลงเยอะพอๆกับเหล่านักล่าแวมไพร์ที่ถูกแวมไพร์กัดและถูกพวกของตัวเองจัดการฆ่าเสียก่อน เพื่อกันการเป็นแวมไพร์ต่อไป ส่วนแวมไพร์ที่สู้ไม่ได้ก็หนีออกจากงานไป ทุกอย่างดูชุลมุนวุ่นวายกันไปหมด มีแต่เลือดที่อาบนองพื้นและไฟที่กำลังไหม้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าไปอย่างช้าๆ แต่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะทำลายล้างทุกสิ่งที่อยู่ภายในตัวอาคารแห่งนี้ หรือสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ข้างเคียงกันให้มอดไปพร้อมกับกองไฟ แดเนียลกับหัวหน้านักล่าแวมไพร์ดูการต่อสู้ของแวมไพร์ทั้งสอง ที่ไม่มีทีท่าว่าตนไหนจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบ เพราะถึงแม้ว่าไมร่านั้นดูเหมือนจะมีพลังเพิ่มมากก็จริง แต่ฟารีดก็อึดอยู่ไม่น้อย ถึงแม้ว่าจะได้รับบาดแผลกลางหลังจากฝ่ามือของไมร่าจนเลือดไหลโทรมกาย ส่วนไมร่าก็มีบาดแผลที่ต้นแขนจากการที่ถูกฟารีดใช้มีดสั้นที่พกติดกายแทงเช่นกัน ฟารีดรู้สึกว่าตนเองจะเสียเปรียบไมร่ามาก เพราะบาดแผลที่กลางหลังมันลึกมากจนร่างกายไม่สามารถรักษาแผลของมันได้เอง อีกทั้งเขายังสูญเสียเลือดไปมาก ทำให้ในตอนนี้เขามีพลังพอแค่สู้กับไมร่าแล้วหนีไปเท่านั้น ในขณะที่เขากำลังหยุดชะงักเพียงเสี้ยวอึดใจหนึ่งอยู่นั่นเอง ไมร่าก็คว้าแขนฟารีดแล้วเหวี่ยงร่างนั้นปะทะกับกำแพงข้างๆ จนฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณนั้น
ไม่ได้การแล้วต้องทำอะไรสักอย่างที่สามารถหยุดไมร่าได้
ฟารีดคิดพร้อมกับดีดตัวออกมาจากซากของกำแพง พร้อมๆกับความคิดหนึ่งที่ผุดเข้ามาในหัว
ใช่แล้วต้องวิธีนี้เท่านั้น
ร่างของฟารีดกระโจนไปทางมนุษย์ทั้งสองคนที่ยืนอยู่ เขาจัดการเหวี่ยงหัวหน้านักล่าแวมไพร์ไปอีกทางหนึ่ง พร้อมทั้งเข้าประชิดตัวกับแดเนียลทันที ทางด้านแดเนียลนั้น หลังจากที่ถูกฟาริสเข้าประชิดตัวก็พยายามต่อสู้ แต่ก็ไม่สามารถสู้แรงแวมไพร์ได้ ทำให้ไมร่าที่ตามฟารีสมาติดๆ ไม่สามารถหาช่องว่างในการเข้าไปช่วยแดเนียลได้เลย
หยุดอยู่ตรงนั้นแหละไมร่า
ฟารีดพูดพร้อมกับล็อกตัวแดเนียลไว้ ก่อนที่จะเอามืออีกข้างล้วงหยิบมีดสั้นอีกด้ามที่เขาพกสำรองไว้ออกมา จะทำอะไรน่ะ ไมร่าร้องถามด้วยความตกใจ เมื่อเห็นฟารีดหยิบมีดสั้นขึ้นมาจ่อที่ตัวแดเนียลไว้
จะทำอะไรน่ะเหรอ ตอนนี้เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดแล้วไมร่า ตอนนี้เธอต้องฟังฉันฟารีดพูดแต่เพียงผู้เดียว
ฟารีดหัวเราะร่า พร้อมกับขยับตัวพาแดเนียลถอยออกห่างจากไมร่า ก่อนที่จะตวาดไปยังหัวหน้านักล่าแวมไพร์ที่กำลังย่องเข้ามา
แกก็ด้วยไอ้แก่ อย่าเสือกเข้ามาเชียวนะมึง
เสียงตวาดของฟารีดทำให้หัวหน้านักล่าแวมไพร์หยุดชะงักในทันที ก่อนจะหันไปส่งสายตาเป็นเชิงคำถามต่อไมร่าที่ยังยืนคุมเชิงอยู่อีกด้านหนึ่ง แกปล่อยแดเนียลเดี๋ยวนี้นะ ไมร่าพูดด้วยน้ำเสียงที่ข่มอารมณ์สุดๆ
ทำไมจะต้องปล่อยด้วยกับอีแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่กำลังจะเป็นอาหารค่ำของฉันในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้
ฟารีสลอยหน้าลอยตาตอบ พร้อมกับทำท่าจะฝังเขี้ยวลงบนคอของแดเนียล อย่านะ ไมร่าร้องเสียงหลง ก่อนจะถามกลับไปว่า แกต้องการอะไร ฉันจะทำให้ ขอเพียงแต่ปล่อยแดเนียลก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่าต้องอย่างนี้สิ แดเนียล แดเนียล คนสำคัญของแกสินะ
อย่านะไมร่า เธออย่าทำตามที่มันขอนะ ฆ่ามันซะไม่ต้องห่วงฉัน โอ๊ย
แดเนียลเอามือกุมท้องเมื่อถูกมีดสั้นของฟาริสแทงเข้าไปจนมิดด้าม ก่อนจะกระชากตัวมีดออกอย่างแรง ส่งผลให้แดเนียลทรุดลงกับพื้นทันที แดเนียล ไมร่าร้องออกมา แต่เธอไม่สามารถเข้าไปใกล้เขาได้ เพราะฟารีดยืนคุมเชิงอยู่ใกล้ๆ
มนุษย์คนนี้มันมีดีอะไรนักหนา ทำไมเธอถึงรักมันนัก ทั้งที่เรากำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้วเชียวไมร่า
ฟารีดพูดพร้อมกับจิกผมแดเนียลให้เงยหน้าขึ้นมา แกอย่าทำอะไรเขานะ ฟารีด ไมร่าพูดด้วยน้ำเสียงที่อ้อนวอน สายตาจับจ้องแต่ใบหน้าของแดเนียลที่ซีดลงเรื่อยๆ เพราะเลือดไหลไม่ยอมหยุด
ก็ได้ ฉันจะไม่ฆ่ามัน แต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน คือเธอต้องปล่อยฉันไป ตกลงไหม
ฟารีดพูด ได้ ฉันจะปล่อยแกไป แต่แกต้องปล่อยแดเนียลก่อน ไมร่าเอ่ย พร้อมทั้งยื่นข้อเสนอให้ปล่อยตัวแดเนียลก่อน
ฉันปล่อยแน่ แต่ไม่ใช่ที่นี่ ตรงนี้ และตอนนี้ ถ้าอยากได้มันมากนัก ก็ตามมาเอาคืนแล้วกัน
ว่าแล้วฟารีดก็ใช้อีกมือหนึ่งล็อกตัวแดเนียลให้ยืนขึ้น ก่อนจะกระโจนฝ่าวงล้อมออกไปด้านนอก โดยมีไมร่าและหัวหน้านักล่าแวมไพร์ตามไปติดๆ ที่สนามหญ้าหน้าบ้าน ฟารีดหยุดกึกอยู่กับที่ ก่อนที่จะส่งยิ้มให้กับไมร่าและหัวหน้านักล่าแวมไพร์ที่หยุดยืนเช่นกัน โดยทั้งคู่เว้นระยะห่างจากฟารีดพอสมควร
ฉันจะปล่อยมันตรงนี้แหละ แต่เธอเอาแค่ร่างกายมันไปแล้วกัน ส่วนวิญญาณฉันขอ
จบคำพูด ฟารีดก็ใช้มีดสั้นแทงแดเนียลตรงกลางอก ท่ามกลางเสียงหวีดร้องอย่างตกใจของไมร่า เธอวิ่งเข้าหาร่างของแดเนียลที่ล้มลงบนพื้นสนามหญ้า หลังจากที่ฟารีดดึงมีดสั้นออกจากกลางอกของแดเนียลอย่างเลือดเย็นและหนีหายไปในความมืด แดเนียล นายอย่างเพิ่งเป็นอะไรนะ ฉันรักนายนะ นายได้ยินไหม แดเนียล ฟื้นสิแดเนียล ไมราประคองร่างนั้นมาโอบกอด พร้อมกับร่ำให้ดั่งใจจะขาด มีเพียงหัวหน้านักล่าแวมไพร์เท่านั้นที่ควบคุมสติของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยม ตรงเข้ามาจับชีพจรของแดเนียล ก่อนจะบอกกับไมราว่า
ชีพจรเขายังเต้นอยู่ แต่เราต้องรีบเอาเขาไปรักษา เพราะเขาเสียเลือดไปมากแล้ว
ว่าแล้วก็แบกร่างของแดเนียลเข้าคฤหาสน์ไป พร้อมกับเสียงพึมพำอันแผ่วเบาจากปากของไมราว่า ดูแลเขาด้วย ฉันจะกลับมาก่อนฟ้าสาง ไมร่ามองจนร่างของแดเนียลหายลับไปในตัวคฤหาสน์แล้ว เธอจึงออกตามล่าฟารีสทันทีเช่นกัน แววตาของเธอวาวโรจน์ด้วยความโกรธ ประกอบกับสีตาที่ยังคงเป็นสีแดงอยู่ ทำให้ในเวลานี้ใบหน้าของเธอช่างน่ากลัวยิ่งนัก ทางด้านฟารีดนั้นหนีกระเซาะกระเซิงเข้าป่าไปไม่นานเท่าไหร่ก็ต้องหยุดพัก เนื่องจากสูญเสียพลังไปมาก เขาจึงไปนั่งพักหลังต้นไม้ใหญ่เพื่อเอาแรง หลังจากนั่งพักเอาแรงได้สักพัก เขาก็หวนคิดถึงสีหน้าของไมร่าที่เห็นแดเนียลถูกมีดของตนแทงเข้าที่กลางอก ก่อนจะหัวเราะออกมาอย่างสะใจ
ฮ่าฮ่าฮ่าช่วยไม่ได้นะไมร่า มันอยากเป็นคนสำคัญของเธอทำไมล่ะ
ก่อนจะหยุดกึกในทันทีเมื่อมีอีกเสียงหนึ่งแทรกเข้ามา อยู่นี่เองเหรอฟารีด ฟารีดถลันลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว พร้อมๆกับร่างของไมร่าที่ก้าวออกมาจากมุมมืด
เธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วรู้ได้ยังไงว่าฉันอยู่ตรงนี้
ฟารีดเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่ร้อนรน ฮึฮึฮึมันคงเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของสายเลือดเดอลูคละมั้งที่มีการเคลื่อนไหวที่ไวขึ้น ทรงพลังขึ้น สายตาที่มองเห็นได้กว้างไกลขึ้น และที่สำคัญบาดแผลที่หายได้เร็วขึ้นกว่าแวมไพร์ทั่วไป ไมร่าบอกพร้อมๆกับสายตาของฟารีดเหลือบมองไปยังต้นแขนของไมร่าที่ที่เขาฝากรอยแผลไว้กับเธอ แล้วฟารีสก็เบิกตากว้างด้วยความตกใจ เมื่อพบว่าแผลที่ต้นแขนนั้นไม่มีแล้ว มีแต่คราบเลือดเท่านั้นเอง ฉันว่าเรามาปิดบัญชีกันดีกว่านะฟารีด ไมร่าพูดเสียงเย็น ก่อนจะอารมณ์พลุกพล่านมากขึ้น เมื่อฟารีดถามกลับไมร่าด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ยว่า
ว่าแต่เธอมาหาฉันอย่างนี้ แสดงว่าเจ้ามนุษย์นั่นตายแล้วใช่ไหม เอ๊ะ หรือว่ายังไม่ตายนะ แต่จะดีเหรอ ถ้าเธอมัวแต่มาสู้อยู่กับฉันตรงนี้ มันจะเสียเวลาเธอในการกลับไปดูใจมันเป็นครั้งสุดท้ายเอานะ ไมร่า
ไมร่าไม่ตอบโต้คำพูดฟารีดแต่อย่างไร มีเพียงสายตาที่แดงฉานลุกโพลงอย่างกองไฟที่พร้อมจะเผาไหม้ทุกอย่างที่ขวางหน้า และตอนนี้เธอก็พร้อมแล้วที่จะเผาเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ตรงหน้าในข้อหาบังอาจฆ่ามนุษย์ ผู้ที่เธอเพิ่งจะรู้ตัวเองว่าเธอรักเขามากเสียเพียงไหน ทั้งคู่จ้องกันไปมาก่อนที่จะกระโจนเข้าหากันอีกครั้ง ไมร่าต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อแดเนียน ส่วนฟารีดนั้นต้องเค้นพลังทุกส่วนที่ยังมีอยู่นำมาใช้ต่อสู้กับไมร่าอย่างสุดกำลัง ฟารีดขว้างมีดสั้นใส่ไมร่า เมื่อเธอกระโดดเข้าหาเขา แต่ไมร่าเอี้ยวตัวหลบกลางอากาศได้ ก่อนจะล้วงบางสิ่งบางอย่างออกมาแล้วถือมันให้มั่น ร่างทั้งสองปะทะกันกลางอากาศอย่างรุนแรง และตกลงบนพื้นดินเสียงดังสนั่น ร่างของไมร่าหอบหายใจอย่างเหนื่อยอ่อน เธอนั่งค่อมร่างของฟารีดไว้ บาดแผลกลางหน้าอกของเธอที่เกิดจากรอยเล็บของฟารีสลากเป็นทางยาว โดยมีเลือดไหลซึมออกมาไม่หยุด ส่วนฟารีดนั้นนอนแผ่หลาเบิกตาโพลง ก่อนจะผงกหัวขึ้นมาดูบางสิ่งบางอย่างที่ไมร่าปักไว้บนหน้าอกของเขา บางสิ่งบางอย่างที่ดูคล้ายเข็มฉีดยาขนาดเล็ก ปริมาณของเหลวสีขุ่นเหลือติดก้นเพียงน้อยนิด
ถ้าอย่างนั้นที่เหลือคงอยู่ในร่างกายเราหมดแล้วสิ
ฟารีดคิด ก่อนจะเอ่ยปากถามไมร่าด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาว่า
เธอฉีดอะไรให้กับฉัน
ไมร่ายิ้มอย่างเลือดเย็น ก่อนจะตอบกลับไปว่ามันเป็นของกำนัลเล็กน้อยเล็กน้อยจากฉัน น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ไงล่ะ จงภูมิใจเถิดนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งของที่หายากมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของปลอมไปเสียเกือบหมด แต่นายคงโชคดีมากที่ได้เจอของจริง พร้อมกับพยุงร่างของเธอลุกขึ้น แล้วถอยออกห่างจากฟารีด
เดี๋ยว แล้วทำไมเธอไม่เป็นอะไรเลย ทำไม
ฟารีดถามด้วยความสงสัย และในขณะนี้เขากำลังร้อนรุ่มไปทั้งกายและใจ ไมร่าเฉลยคำตอบให้ฟารีดฟังอย่างใจเย็นว่าที่ฉันไม่เป็นไร เพราะว่าน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ใส่ไว้ในหลอดฉีดยาที่ทำอย่างดี และฉันก็ไม่ได้สัมผัสกับมันโดยตรง แต่นายโดนฉีดเข้าไปในร่างกายก็เลยแย่หน่อยนะ
อย่างนั้นเองเหรอโอ้ย
เสียงของฟารีดพึมพำออกมาอย่างแผ่วเบา ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเสียงร้องอย่างโหยหวน เมื่อร่างกายของเขาร้อนจนเกิดไฟลุกพลึบไหม้ร่างกายภายในพริบตาเดียว ไมร่ายืนมองร่างนั้นโดนเผาด้วยอาการที่สงบลง เธอรอจนร่างนั้นไหม้จนกลายเป็นเศษฝุ่นผงปลิวไปกับสายลม เธอถึงจึงเดินจากไปหายเข้าไปในความมืดอย่างเงียบเชียบ แล้วป่าทั้งป่าก็กลับมาสงบเงียบเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ยกเว้นเพียงแต่รอยไหม้และรอยเลือดเท่านั้น ที่ถูกทิ้งไว้ให้เป็นหลักฐานว่าครั้งหนึ่ง พื้นที่แห่งนี้เคยถูกใช้เป็นเวทีในการต่อสู้กัน